ดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมายกยอกันนะคะ นี่เลยเป็นอย่างนี้บ้านใครมีมั่งบอกเราด้วยนะ
มาดูกันว่าเราจะได้เยอะไหมมุ้งมิ้งมาดูสิลูกว่ามันจะมีเยอะไหม
ไหน
1 2 3
สองสาม เฮ้ย โอ้ได้เยอะอยู่นะคะทุกคนแม่ดูหน่อยอ่ะ นี่ค่ะเป็นอย่างนี้เลย ก็แวะจามไป นี่เป็นอย่างนี้เลยนะคะทุกคน น่าจะเป็นปลานิลมั้งเฮ้ยมีปลาดุกด้วยหรือเปล่า <laughs> นี่นะคะ นี่
เราไปดูกบไหมทีนี้ลูก
ไป
ไปให้อาหารกบกันดีกว่าเราเบื่อดูปลาแล้วเราไปดูกบกันดีกว่าไป เดี๋ยวเอาอาหารไปให้กบไป
นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะ
โอ๊ยเรามีแล้วเราให้แล้วไป
กลับมา ดู เดี๋ยวเราจะกลับมาดูนะคะ
ตามมาตามมา ตามฉันมาฉันจะพาเธอท่องเที่ยว ทุ่งนาอันกว้างใหญ่ไพศาลนะคะ
ตามแม่เราไปเลยนะคะทุกคน ตามแม่เราไปเลย
มาเราจะไปดูทุ่งนาอันกว้างใหญ่ไพศาลของมุ้งมิ้งนะคะ
<laughs>
มุ้งมิ้ง มุ้งมิ้ง family
ทุกคน <laughs> ทุกคน นี่เราไม่ได้มานะเกือบ 1 ถึง 2 ปีได้มั้ง เราจำสัตว์เลี้ยงของเราเกือบไม่ได้ทุกตัว ค่ะทุกคน คือเรากลับมาดูอีกครั้ง บ่อกบกับบ่อปลาแม่เราใหญ่มากและน้ำเยอะขึ้นด้วยนะคะทุกคน ใครมีเหมือนเรามั่ง
มาดูกบกบเยอะแยะเลยลูกไป มาไปดูกบกบเยอะแยะเลย ตามกันมาดูเลย เพราะว่าเธอไม่ชอบมานา มาดูสิ ว่ามันมีเยอะแค่ไหน เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
แม่จับโทรศัพท์ดีๆนะ
อย่าเสียงดังลูกอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังมันจะ ตื่นคนไป
แม่ จับดีๆนะ นี่ทุกคน นี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ก็มี เป็นไงทุกคน นี่ตัวนี้จ้องหน้าเรา ทุกคนเห็นไหมตัวนี้มันจ้องหน้าเรา เอา ไม่จ้องหน้าเราแล้ว มีเยอะแยะเลยนะคะทุกคน นี่เรามาตั้งแต่น่าจะ4 โมงนะคะทุกคน มาตั้งแต่4 โมง นะ นะคะทุกคนเรามากับแม่
ไปเราไปดูทุ่งนาดูข้าวเราทีนี้ไปดูกอข้าวค่ะ ดูกอข้าวเรา
เปียกหมดเลยทุกคน แต่ไม่เป็นไรเราเอารถยนต์มาเราก็จะนั่งหลังกระบะ กับแม่ เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแป๊บนึงไหน น้ำเยอะมากเลยทุกคน ใครเป็นเหมือนเรามากมาทีไรต้องเทตลอด มา
ไปดูข้าวกันทีนี้
นี่นะคะทุกคน นี่ทุกคน ตอนพระอาทิตย์ตกดินน่าจะตกแล้วแหละ ข้าวคือแบบสวยมากทุกคน แต่เราไม่รู้ว่าเกิดยังน่าจะเกิดแล้ว เขียวชะอมเลย ตรงนี้คือ
อันนี้ลานตากข้าวลูก
อะไร นี่ทุกคน ถ้าเหยียบตรงนี้น่าจะตกนะหนูว่า นี่ทุกคน
เอานี่ต่อไปจะเป็นสนามเล่นมุงมิงแล้วนี่แม่จะทำเป็นลู่วิ่งบ่ตรงนี้
<laughs>
แต่ก่อนนี่มุงมิงนะว่ายน้ำสระนี้นะคะทุกคน
ตอนแรกน้ำใสมาก
แต่ก่อนมุงมิงเรียนว่ายน้ำเรียนที่สระนี้นะคะ
ตอนแรกน้ำใสมากแต่ตอนนี้น้ำมันแบบเขียวเริ่มเขียวแล้ว ตอนแรกๆเลยนะทุกคนที่เรา เล่นมันใสมาก เราเล่นแล้วแม่ถ่ายเราด้วย เราเล่นกับพี่ ตอนนั้นจำความได้อยู่เลยทะเลาะกันกับพี่แย่งสายยางตะโกนบอกพ่อกับแม่ว่า แม่พี่โมแย่งสายยางเขาได้ยินว่าพี่โมจมน้ำก็เลยรีบวิ่งมาแต่ก็ เป็นเรื่องตลกอีกอย่างหนึ่ง
พอยัง
ยัง เราก็จะเดินเล่นกันต่อ แล้วเราก็นี่นะคะทุกคนสวนปาล์ม ตรงนู้นเลยสวนปาล์ม <coughs> ชอบตรงนั้นอ่ะตรงนั้นสวยทุกคนตรงนู้นสวย ตรงนู้น
อ่ะพอแล้ว
อย่าพึ่งที ทุกคนเราไปดูปลาไหม เผื่อมันจะได้เยอะ เราจะเป็นคนเดินนำหน้ามั่งนะ
จะพาไปดูควายนะทีนี้จะพาไปดูสัตว์เลี้ยงอีกชนิดหนึ่งของมุ้งมิ้ง
เราขอพูดคำว่าคอวออายอนะเป็นคำว่า buffalo นะคะ พูดคำหยาบไม่ได้ไม่ดี พ่อเราอยู่นู่น ทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวเราจะให้ดู นู่น ตรงนู้น พ่อเราทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้อย่าคิดว่าคือ ผีหัวขาดนะ <laughs> เพราะเราแค่ผมแดงแล้วตรงนู้นมันดำเฉยๆ เรารู้เลยว่าพ่อต้องก้มหัวแน่นอน
ไปดูบัฟฟาโลดีกว่าปะ
อย่าเพิ่งไปดูปลาก่อน ตรงที่เราเทน้ำ
มาดูไร่มันเทศ มันญี่ปุ่นนะคะมันญี่ปุ่นน้องมุ้งมิ้ง
แม่อันนั้นหนูขอยกนะ ได้ไหม
โอเคโอเคเอาไปลองยกดูซิยกด้วยกันเธอยกไม่ขึ้นหรอกยกคนเดียวนะ
หนูขอยกหนูอยากยกเอง เลยแล้วอ่ะแต่ไม่เป็นไร
เอายกคนละข้างเธอยกไม่ขึ้นหรอกเอาลองดูซิมันจะได้กี่ตัว
อย่าบอกนะไม่ได้ ทุกคนได้อ้อแม่อย่าพึ่ง อุ้ย อยากจับอ่ะแม่ นะคะ เป็นอย่างนี้เลย นี่นะคะทุกคน ดุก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  นี่นะคะทุกคน นี่อุ้ยอุ้ยนี่ทุกคนนี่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 นะคะทุกคนเอ้ยปล่อยเลย
ไปดูสัตว์เลี้ยงอีกตัวของหนู
คือบัฟฟาโล เราขออนุญาตพูดเลยนะ สวยอะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งโคตรสวย เป็นต้นไม้นั่นแหละ ตรงนี้ก็คือสวยอยู่ โอเคทุกคนเห็นต้นไม้ตัวนั้นไหม ตัวนั้น
เรียกต้นจามจุรี
อ๋อ
ภาษากลางเรียกว่าจามจุรี
แม่ต้นใหญ่ๆตรงนั้นนะ
ใช่ต้นจามจุรี ไปดูควายสองตัวสีขาวไหมคะใครมีควายสีขาวบ้าง ที่บ้านเราไปดูเพื่อนๆมีไหมควายสีขาว
บัฟฟาโล
น่ารักมากนะ buffalo
บัฟฟาโล บัฟฟาโล
buffalo
แม่เราเผลอพูดคำว่า buffalo แบบอันนั้นนะ
โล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 
buffalo เราขอพูดเป็นภาษาอังกฤษนะ คือเราเดินช้ามาก นี่ ทุกคนต้นนี้เลยแม่ต้นนี้นะ
ใช่ต้นจามจุรี
แม่ นี่ทุกคนเป็นเนี่ยสวยไหม
ต้นไม้ใหญ่ที่ทุ่งนา
นี่ทุกคน นี่ ไปดูบัฟฟาโลกันเลยนะคะ คือถ้าเราเผลอหลุดคำพูดว่าคอวออายอเราก็ต้องขอโทษด้วย ที่เราต้องก้มเพราะว่าตรงนี้เป็นลวดหนามนะคะ แม่มุกดาล่ะ
มุกดาก็นอนอยู่ด้วยกัน
ถ้าใคร ชื่ออะไรเราก็ขอโทษด้วยนะคะทุกคนเพราะเราตั้งชื่อนี้ ตั้งชื่อมาแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่เราเด็ก
ตัวนี้กะเพราแก้วลูกตัวนี้กะเพราแก้ว เอาใส่เอาเขาเลยสิ เขาเป็นเด็ก
อ๋อแม่มันเรียงกัน
ทั้งสี่ตัวเลยนี่
อันนี้ชื่ออะไรล่ะแม่
ตัวนี้ชื่อกะเพราแก้วค่ะน้องกะเพราแก้ว
เรายังจำชื่อ ฮะ
น้องกะเพราแก้วอันนี้นะ
จริงเหรอ
มันน่ารักมันไม่ทำอะไรใครตัวนี้ มันไม่ดื้อมันเป็นเด็กดี
แม่ มาตา
นี่ไงมาตา มาตามันไม่ค่อยมันหวงมันไม่ค่อยอยากให้ใครจับ แต่ก็ไม่ได้ดื้อมาก
ใส่หนูแล้ว แม่ไหนอะไรนะ
อันนี้มุกดาที่เป็นควายประจำตัวหนูเนี่ยตัวนี้มันตั้งแต่หนูยังเด็กมันก็ไม่ดื้อตัวนี้นะ
แม่มันหนีหนู
มันไม่หนีหรอก
มันจำเราไม่ได้ ตัวนี้ชื่ออะไร
ตัวนี้มันชื่อนพมาศไงลูกมันเกิดวัน ลอยกระทงปีที่แล้ว มันไม่ทำอะไรพวกนี้นะไม่ทำอะไร
หนูคะ หนูจะได้ออกคลิปแล้วนะคะ มันฉีกใส่หนูอ่ะ
มันทำหน้าตาแบบนั้นเหรอ
<laughs> มันทำใส่หนูอย่างนี้
ไปดูไหมแม่มันกินผักบุ้ง ไปดูกินผักบุ้ง
แม่ อยากจับมันนี้
จับได้จับได้ทุกตัวเลยลูกมันไม่หวง มันน่ารักมันไม่ทำเราหรอก มันไม่ขวิดเราด้วย
แม่มันไม่สนใจหนูมันจำหนูไม่ได้ อะ
ก็หนูไม่ค่อยมาบ่อยไง
มุกดา อุ้ย มุกดาจำฉันไม่ได้หรอแกจำฉันไม่ได้ เธอเป็นนางแบบ
มันจำได้แล้วมันจำ
ฉันจำเธอได้ เธอเป็นควายเพื่อนซีฉัน ตัวนั้นมันฉีกใส่หนู
มันดมหนูลูกมันรักหนูมันดมดู ไม่ทำอะไรมันดมดู
งั้นเราไปดูตัวอื่นมุกดาฉันไปก่อนนะ เนี่ยตัวนี้ชื่ออะไร เราจำไม่ได้เลยทุกคนคะ
เอมมี่ เอมมี่
นี่
กับแม่แหม่ม
แม่ไปหา
แม่แหม่มกินผักบุ้งลูกแม่แหม่มมันกินผักบุ้งเห็นไหมมันกินผักบุ้งอร่อยมากเลย โอ้ยมันกินอร่อยมากนะเธอ เธอกินอาหารปลาฉันหมดเลย โอ้ย
มาไปเล่นกับมุกดาปะ เรารักมุกดามากเลยนะคะทุกคน
เขากำลังได้เวลานอนเขาแล้วลูก
ตัวนี้ชื่ออะไรนะ นี่
นพมาศ กับ มุกดามาตา
นี่ชื่ออะไร
ตัวนี้ชื่อนพมาศลูก
อันนี้ล่ะ
อันนี้ชื่อมุกดา เอาขยับเข้าไปใกล้ๆก็ได้มันไม่ทำอะไรหรอกลูก
มันไม่สนใจ แม่มา งานตัวนี้
ไม่ทำ
หนูจำได้ว่ามันชอบให้หนูเกาหลัง ตอนเด็ก เกาให้มันไหม
เกาก็ได้
เฮ้ย
ไปเกาตัวนั้นนะมันไม่ดื้อตัวนั้นนะ ตัวนี้นะนอนกอดมันก็ได้ตัวนี้นะมันไม่ดื้อ ขี่หลังมันได้หรอก
ไม่เอา คืออะไรอ่ะแม่ นี่คืออะไร อยู่จากหลังมัน
ไม่เห็นไม่ได้ใส่แว่น
ไป ตัวเนี้ยมันไม่ใช่พวกนี้หรอ
เอาก็หนูไม่ค่อยมาบ่อยมันก็
ฉันจะมาทุกวันนะเธอเอาเอาเออ อ่ะ อ่ะ อ่ะแม่ อ่ะ ทำอีกสิ เหมือนยูนิคอร์นเลย กับพ่อ มุกดาเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ
ผู้หญิงหมดหรอกไม่มีตัวผู้มีแต่ตัวผู้หญิง
ตัวผู้ อ่ะตัวที่ผสมพันธุ์กับแม่สาวรสล่ะ
สาวรสก็นี่ไงลูกเขา
แม่สาวรสพ่อมันชื่ออะไร
พ่อมันชื่อช้างอุดรหรอก
อ่ะ แม่
ขี่หลังมันได้ลูก
มานี่
ขี่หลังมันได้เชื่อแม่นี่ นั่งข้างหลังมันฝั่งทางนี้นี่ลูก
<laughs> มันมองหนูเมื่อกี้มันมองใส่หนู แม่พัน
อันนี้นั่งหลังมันได้ลูกมันไม่ทำอะไร เอาหนูไปยืนนู้มันเท่าหนูไหมนั่น
มันกายหนูแล้ว
เอาไป เอาไปแทะเป็นวัดส่วนสูงสิเนี่ย
แม่มันเดินดูมันเดิน ทุกคนจะสลุ่งมืดแล้วอ่ะ
มันกำลังจะลงอาบน้ำแล้วลูก
ไม่ให้หนูจับเลย มุกดา มุกดามานี่ แม่ไปลูบมัน ตัวข้างหลังเนี่ยตัวนี้
อาบน้ำแต่ตัวมันมอมแมมไปเป็นทุกตัว ไปอาบน้ำอาบน้ำลงไปอาบน้ำ ไป อาบน้ำให้เนื้อตัวสะอาด ลงอาบน้ำ
อ้าวอ้าวอ้าวโอ้ยตื่นเบิด นี่ เหมือนวัวเลยอ่ะ
มันเป็นควาย
<laughs>
เอามายืนเทียบมันสิ
พ่อเราพ่อเรา
เอามัดมันหน่อย เทียบมันหน่อย ใครจะสูงกว่ากันอ่ะ
แม่
ไปยืนเทียบมันหน่อย โอ้โห มันสูงกว่าหนู มันสูงกว่าหนูแล้ว
มองทำไม
มันสูงกว่าหนูมากเลยนี่
แม่มันมองหนูหนูจะตอบว่า มองทำไมไม่เคยเห็นคนสวยดาวยูทูบหรือไง นี่ ตัวที่เรารักที่สุดมันไม่สนใจเราเพราะเราไม่ได้มานานนะคะทุกคน
มันไม่ทำอะไรหรอกมันหยอกเฉยๆถ่าย
แม่ก็พูดแต่หยอก
ถ้า ไป อยู่ใกล้ๆมันไปให้ยายดูสิเนี่ย
ไม่ ไม่เอา
เอารักกันรักกัน นี่หนูมาจับตรงนี้มันก็ได้แล้วยืน มายืนข้างมันก็ได้
ทำไมต้องจับอย่างนั้น
ไม่จับก็ได้ เห็นไหมหนูก็หันหน้า ทำอะไรมุงมิงนะอย่าทำอะไรมุงมิงนะ เธอ ห้ามทำมุงมิงนะ
อย่าไปทำมันแม่ขี่หลังมันดู
ขี่หลังมันไม่ได้แล้วแม่มันต้องนอนแม่ถึงขี่หลังมันได้
หาหมดแล้ว คู่กับข้าวคู่กับข้าว ถ่ายคลิปจนอันนี้ แม่แสงไฟอะไรอ่ะ
เขากรีดยางเหรอ เอาพอแล้ว
บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อ้าว